เครื่องนี้อีกหนึ่งเครื่อง
มีวิธีเปลี่ยนด้วย ทำคลิปไว้ให้ลูกค้าเราดูเลย ต้องเอาแม่เหล็กนี้ออกถ้าเปลี่ยนฮอนะ
ยามเมื่อเย็นลมว่าว
แต่ถ้ารุ่นใหม่มันจะไม่มี hall sensor
ปัดลมร้อนเป่า
มันติดอยู่ที่บอร์ด
เป่าลมที่หนาวไปสิ้น
แม่ง นานถอด
ร่มเย็น
ต้องเอาแม่เหล็กนี้ออก
ทั่วทุกถิ่น
น็อตเบอร์ 17
บนแผ่นดินสายลมรำเพยเรื่อยไป เย็น เย็นก็ลมโชยเฉย
ใช้คุ้ม
จิตใจหายเหนื่อยด้วยลมชโลมจิตใจ
แค่ maintenance สองตัวนี้มันจะใช้งานหนักเพราะมันหย่อน20แล้วมันอุณหภูมิ60องศามันซักสะอาด
ว่าวน้อย ลอยลม
ต้องดึง
ฉันลอยรื่นรม
แม่
ยิ่งชมยิ่งคิดไปได้
เราระวังมันหนีบมือ เอาแม่เหล็กออกก็ต้องเอาขดลวดนี้ออก
สายลมชื่นใจ ว่าวลอยเลิงไปเกลื่อนตา
ต้องตัวเบอร์ 10 นี่หน่อย
ดูมันว่าวเริงราย จุลาฟ้าสายปักเป้าเจ้าย้ายเริงรา ยิ่ง ดู
เนี่ย
เหมือนว่า เจ้าจุฬา
ตัวนี้ให้ดูว่า hall sensor มันอยู่ตรงไหน
ว้าไปไม่มี
แต่ถ้ารุ่นใหม่มันจะไม่มีรุ่นใหม่มีในบอร์ดถ้าเสียต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดนี่นะ
หลง
ดึงออกนะ
ความขนองเพลิน
นี่คือ hall sensor ตัวนี้
จิตใจเหิม
บีบออก บีบแล้วก็ดึงมันจะหลุดแล้วก็นี้ก็แกะไว้เฉย
จู่โจมเพราะความโฉดเขลา
เนี่ยมันล็อกอยู่แค่ตัวนี้ตัวเดียว
โฉ
อันนี้คือ A1 ถ้า
บ
A1 คือมีล็อกตัวเดียว กับรุ่น A2
คลายมา เดียวเดียวจุลา
นี่แกะ
กลับมาติดเหนียงปักเป้า
ใช้ไขควงฝาแบนนะคะ
ปากแบน นี่หลุดมาแล้ว
ฟื้นฉุดเอา
ออกอีก
แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไป
พันรักเข้าแน่น
ตัวใหม่เบิกมา
เบิกให้ตรงรุ่นค่ะ
ให้ตรงรุ่น เนี่ยมันจะมีรุ่น 1A 1A ก็คือขาล็อกเนี่ยมันจะต้องตรงกันเห็นไหมมันมี 1A กับ 2A อันนี้ 1A
ก็
ใส่ไปรูปเดิม
ใส่ให้เหมือนเดิมนะคะให้มันล็อก
ใช่ ก็ขยับดู เนี่ยล็อกมาอยู่เนี่ย
โอ้ ความรักเราเหมือนว่าว ว่าวลอยหาน
แกะ
แล้วก็ใส่นี่เสียบไปให้ดังแก๊กเหมือนกัน
เสียบให้เหมือนเดิมค่ะ
เสียบเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ไปแค่นั้น
ดี
เราล็อกเสร็จละ ล็อกเสร็จก็เอาแม่เหล็กใส่เข้าไปเหมือนเดิมนี่แม่เหล็ก
ใหญ่ขนองลองเล่น อวดดีถือเด่น จะเป็นเหมือนเช่นจุฬา
ค่อยๆหมุนเข้าไปเดี๋ยวมันจะดึงถังกลับมาเอง
ลุ่มหลง
แล้วก็เอาค้อนตีเบาๆเนี่ย
ไป ก่อกวนให้สมน้ำหน้า
ก็ใส่ได้เลย โอเค
ก็เสร็จขั้นตอน การเปลี่ยน
แล้วเดี๋ยวก็เก็บ
ก็เดี๋ยวก็ test ได้เลยนะคะ
หย่อนเหรียญเทป
test เครื่องนะคะ เครื่องทำงานแล้วนะคะ เครื่องแรกพังเครื่องนี้ค่ะ